SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ ฆูเลนโลเปเตกีกับการแยกทางก่อนเริ่มงานคุมทีม การที่ผู้จัดการทีมสักหนึ่งคนจะแยกทางกับทีมนั้น เกิดได้จากหลายเหตุปัจจัยทางการทำผลงานได้ไปตามเป้า หรือการที่บอร์ดบริหารเสริมทัพให้ไม่ตรงใจโค้ช โดย 2 ปัจจัยที่ว่ามานั้นทำให้ผู้จัดการทีมส่วนใหญ่ต้องตกงานกลางคัน แต่ทว่ามีกุนซืออยู่หนึ่งคนที่เคยต้องแยกทางก่อนเริ่มงานคุมทีมกับ 2 ต้นสังกัดใน 2 กรณี ซึ่งกุนซือที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คืออดีตผู้รักษาประตูอย่างฆูเลนโลเปเตกี เรื่องราวการแยกทางครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2018 ณ ตอนนั้นมีมหกรรมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างฟุตบอลโลก 2018 ซึ่งจัดกันที่ประเทศรัสเซีย โดยมีหลายชาติสมาชิกของฟีฟ่าเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ และหนึ่งในนั้นก็มีทีมชาติสเปน ภายใต้การคุมทีมของฆูเลนโลเปเตกีที่ได้โอกาสลงเล่นในศึกนี้ด้วย ซึ่งก่อนที่จะเริ่มแข่งฟุตบอลโลกประมาณ 2 สัปดาห์ แต่ละทีมชาติก็ต้องมีการซุ่มซ้อมเรียกความฟิตและเรียนรู้แทคติกกันไป จนเข้าสู่ช่วง3วันสุดท้ายก่อนเริ่มแข่งฟุตบอลโลก ก็เหมือนจะมีเหตุที่ไม่ชอบมาพากลจากฝั่งของทัพกระทิงดุ หลังจากนั้นสื่อหลายสำนักจากฝั่งสเปนก็เล่นข่าวตรงกันว่าฆูเลนโลเปเตกีได้มีการไปเจรจาลับหลังกับทางเรอัลมาดริดหวังจะเอามาเป็นโค้ชคุมทีมในฤดูกาลใหม่ เพราะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาฆูเลนทำผลงานได้ดีในการคุมทีมชาติสเปน และเมื่อสหพันธ์ฟุตบอลสเปนหรือ RFEF ทราบถึงเรื่องดังกล่าว ก็ได้มีการนัดประชุมภายในเป็นการด่วน เพื่อที่จะหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด 13 มิถุนายน 2018 เป็นวันที่ประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปนได้ออกมาประกาศปลดฆูเลนโลเปเตกีในวัย 51 ปี ออกจากการทำหน้าที่คุมทีมทันที ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่ฟุตบอลโลก 2018 จะเริ่มเปิดฉากอีกเพียงแค่1วันเท่านั้นทำให้ฝั่งของทีมชาติสเปนก็ต้องเร่งกันให้วุ่นในการหากุนซือคนใหม่มาขัดตาทัพ ก่อนที่พวกเขาจะไปได้ตัวตำนานกองหลังอย่างเฟร์นันโด เอียโรเข้ามาคุมทีมชั่วคราว โดยผลงานภาพรวมของทีมชาติสเปนในฟุตบอลโลก 2018 ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนัก ในรอบแบ่งกลุ่มลงแข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แม้ทัพกระทิงดุจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้แบบหืดจับ แต่สุดท้ายพวกเขาก็มาโดนเจ้าภาพรัสเซียสอยร่วง ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปด้วยการโดนจุดโทษ นับเป็นอีกหนึ่งฟุตบอลโลกที่ไม่น่าจดจำสำหรับพลพรรคลาโรคา ขณะที่ฝั่งของฆูเลนโลเปเตกีหลังโดนทีมชาติสเปนไล่ตะเพิดออกมา ในวันที่ 1 กรกฎาคม ฆูเลนโลเปเตกีก็ได้ย้ายไปคุมทีมเรอัลมาดริดสมใจอยากภายใต้สัญญา 3 ปี ถือเป็นการกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง หลังเคยเป็นหัวหน้าแมวมองและโค้ชของเรอัลมาดริดกัสติยามาแล้ว ในช่วงระหว่างปี 2006 ถึง 2009 แต่พอเขาเริ่มจับงานคุมทีม ผลงานของมาดริดกลับไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ โดยฆูเลนได้โอกาสคุมทีมรวมทุกรายการ 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 6 ทำให้ในเดือนตุลาคม 2018 ทัพราชันชุดขาวก็ตัดสินใจปลดฆูเลนโลเปเตกี ทั้งที่เขาเพิ่งเข้ามารับงานได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น ก่อนที่สโมสรจะไปดันซานติอาโกโซลารีจากกาสติยาเข้ามาคุมทีมแทน แต่ทว่าผลงานก็ยังไม่ดีขึ้น จนสโมสรต้องไปเรียกซิซู ซินดินซีดานมาช่วยคุมทีมอีกครั้งในช่วงท้ายฤดูกาล จากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปประมาณ 4 ปี ในซีซั่น 2022-23 สโมสรวูฟแฮมตันก็ไปแต่งตั้งฆูเลนโลเปเตกีเข้ามาคุมทีมแทนบรูโน่ลาชที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดี โดยการเข้ามาคุมทัพหมาป่ามิดแลนด์ผลงานในลีกถืออยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คุมทีม 23 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 10 พาทีมจบอันดับ 13 อยู่รอดบนพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายหายห่วง และหลังจบฤดูกาล 2022-23 เหตุการณ์ด้านลบภายในสโมสรก็เริ่มแดงออกมา เมื่อฆูเลนโลเปเตกีรู้สึกไม่พอใจที่ตอนนั้นบรรดาผู้บริหารของสโมสร จัดการปล่อยผู้เล่นตัวหลักออกจากทีมไปหลายคน ไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างชูเอามูตินโญกองหน้าตัวหลักอย่างราอูล คิมิเนส และคนที่สำคัญที่สุดอย่างรูเบนเนเวส สาเหตุที่สโมสรทำเช่นนั้น เพราะว่าจะได้ลดภาระทางการเงินให้กับสโมสร หลังจากที่ปล่อยนักเตะออกไปหลายคน สโมสรกลับไม่เสริมทัพผู้เล่นที่พร้อมใช้งานเข้ามาแทน มีเพียงแค่นักเตะอายุน้อยที่รอวันพัฒนาฝีเท้าในอนาคตมากกว่า นั่นเลยทำให้ฆูเลนโลเปเตกีรู้สึกไม่สบอารมณ์ยิ่งกว่าเดิม เพราะถือเป็นการขัดต่อแผนงานที่ตัวเขาได้วางเอาไว้ หลังมีข่าวไม่สู้ดีนักเกี่ยวกับอนาคตของโลเปเตกีทำให้สโมสรก็เริ่มมีแผนล็อกเป้าหมายชายตามองตัวแทนเอาไว้บ้างแล้ว และเมื่อถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2023 สโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สก็จัดการฉีกสัญญาแยกทางกับฆูเลนโลเปเตกี ทั้งที่เขาเพิ่งมาคุมทีมได้เพียงแค่ 9 เดือน จากนั้นวูฟก็ไปคว้าตัวแกรี่โอนิลเข้ามาสานงานต่อ ถือเป็นการแยกทางกุนซือที่ค่อนข้างปุบปับ เพราะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 4 วันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-24 ก็เริ่มโม่แข่งกันแล้ว จาก 2 กรณีที่ว่ามาในเคสของฆูเลนโลเปเตกี ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในโลกของฟุตบอล เพราะการแยกทางแบบฉุกละหุกของทั้งสองฝ่ายก่อนเริ่มโปรแกรมแข่งขัน จะทำให้ส่งผลเสียมากกว่าผลดี ทั้งในฝั่งของสโมสร หรือแม้แต่ฝั่งของฆูเลนโลเปเตกีเองก็ตาม ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ